พี่เร็ว
ว่าไง
ไม่ได้ถาม
อะไร
เมื่อกี้ดูคลิปได้ดูด้วยกันอยู่นะ
เออ
ถ้าสมมติว่าเข้าไปจับพี่ได้มันอยู่ในคลิปอะอยู่ในห้องเลยคาตากูเลย นอนเอากันกกกันอยู่อย่างเงี้ย
มา
เจ้าว่าค่อยทำไง
ยกมือไหว้ค่อยมั้ง
พ่อของยกไหว้มึง ฮะ เจ้าว่าค่อยจะทำยังไงกับเจ้า ในสถานการณ์แบบนั้นที่เจ้าแม่งนอนกก มีผู้หญิงคนนั้นอยู่
ค่อยก็จะขอเวลา
ขอเวลาว่า
อธิบายเหตุผลให้จบ
แล้วเจ้าคิดว่าค่อยจะฟังไหม
ไม่แน่ใจ
อธิบายว่า มึงจะอธิบายว่าอะไรนิวก็นอนกกกันอยู่ขนาดนั้น
นอนกุมมือกันเฉย
กุมมือพ่อมึงบอก ฮะ
จิ๋วต้องมีเหตุผลนะ
มีเหตุผลเหรอจิ๋วมีเหตุผลอะไรพี่เนวฮะ
สิ่งที่จิ๋วเห็น ฟังก่อนดิห่วย อันนี้แค่สมมุติเรื่องขนาดนี้ห่วย
อะไร
ภาพที่เห็นนะมันอาจจะไม่ใช่แบบที่เราคิดก็ได้นะ
โอ้ยบอกมึงผีเลยไม่อะคือมึงเอากันอะเอาง่ายๆเถอะคือมึงเอากัน
มึงในที่นี้ใครในคลิปใช่ไหม
มึงนั่นแหละมึงเอากันกับมัน
ยังไม่ทันได้เอากับใครเลย
ซ้อมไว้ก่อน ฮะ ถ้าเอากับผู้หญิงคนนั้นอีกแล้วอีกผู้หญิงคนนั้นก็รู้ด้วยว่าพี่คบกับจิ๋ว เออ เป็นแฟนพี่
แล้ว
แล้วมึงเอากันไงมึงเอากันไง
ก็เอากันธรรมดาไม่มีอะไรเกินเลย ห่วย
แล้วจะแก้ปัญหาไง
ก็คุกเข่าอ่ะแล้วจะทำอะไรก็ทำ
แค่นั้น
เอา มีสิทธิ์เลือกเหรอ
มีสิทธิ์เลือกตีนกูนี่แหละจะเลือกให้มึงเอง
เดี๋ยวนี่เรื่องสมมตินะ
เออแล้วพี่คิดว่าจิ๋วจะตีผู้หญิงคนนั้นไหม
คงไม่เหลือแรงแล้วตีผู้หญิงคนนั้นหรอก
ทำไม
คงกระทืบกูหมดแรงแล้วหรอก
มึงรู้ตัวนี่ไม่ตีอยู่แล้วผู้หญิงคนนั้นน่ะ ตีมึงนี่เหรอมันสันดาน
เอ้ยสมมติเนี่ย
สันดานไงสันดาน
สมมติ
เออสมมติเนี่ยเขาก็ตีแบบสมมติแล้วนะเนี่ย ซอฟๆแล้ว
พอแล้ว
แล้วจะเลิกไหม
ถ้าจิ๋วเลิกกับพี่พี่ก็ไปง้อ
เออแล้วไง
แค่นั้นแหละ
แล้วไงแล้วอีผู้หญิงคนนั้นน่ะเจ้าจะทำยังไงกับมัน
ก็ง้อถ้าง้อถ้าเจ้ากลับมาก็เลิกคนนั้นถ้าเจ้าไม่กลับมาก็เอากลับมาเอาคนนี้ต่อ
โห มึงยังอุตส่าห์จะไปเอามันอีก
สมมุติ
มึงสมมติอย่างนี้แหละมึงก็เลยโดนตีก่อนมึงไม่ต้องแล้ว ตีเนื้อ สมมติพ่อมึงว่ะ
พอแล้ว
นี่ก็คือเรื่องจริงไงคือเรื่องจริงไงแหละคือเรื่องจริงไงเออคือบอกไว้ก่อนแล้วนี่ไง
เดี๋ยวลูกตื่น
ยังไม่นอนเลย
พอแล้ว
นี่อ่ะ